สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาร้านอาหารลมเย็นนะคะ ลมเย็นนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ร้านอาหารนะคะจะอยู่ระหว่างทางเลยนะคะ ที่จะขึ้นเหนือนะคะ จะขึ้นจังหวัดน่านนะคะ แพร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขับผ่านหลายรอบนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะคะ เข้ามารับประทานอาหารที่นี่นะคะ ก็เลยเดินชมนะคะ บรรยากาศนะคะ เย็นมากๆเลยนะคะขอบอก
เขาขายเหรอหน่อย
เหมือนพิพิธภัณฑ์
คือต้นไม้น่ะเยอะมากนะคะ แล้วก็เย็น
โอ้สวยมากเลยครับ
มีเสียงน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
มีห้ามจับด้วย
เหมือนคล้ายๆเหมือนพิพิธภัณฑ์ของเก่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โชว์อะ พูดต้นไม้เก่า
ของโบราณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นแบบกลิ่นไอของทางเหนือนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
สวยครับอันนี้ โอ้โหเดี๋ยว
นะคะ มีของเก่ามากมายนะคะ ที่เราเคยเห็นตอนเด็กๆนะคะ ตอนนี้ก็ได้เก็บรวบรวมไว้ที่นี่หมดแล้วนะคะ เขาก็ตกแต่งร้านได้ดีนะคะ
รถสปอร์ตปะน่ะ
ใช่ใช่
เหมือนกับข้างหน้าเขาเขียนเป็น Coffee สงสัยจะเป็นแบบร้านกาแฟเก่านะคะ แล้วก็แต่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ข้างนอกแล้วนะคะ เขาย้ายไปอยู่ข้างนอกแล้วก็เลยทำเหมือนเป็นที่เก็บของนะคะ ทั่วๆไปแล้วก็เป็นที่นั่งเล่นผ่อนคลายอะไรประมาณนี้นะคะ
ราคา ไม้นะ
อืม
เหมือนรุ่นเก่าอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบต้นไม้นะคะ แล้วก็ของสะสมนะคะ ที่เราหาแบบไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า
แล้ว
ของที่
ไม่ถ่าย
เห็นอยู่ในตอนนี้ก็คือเหมือนแบบตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ ตั้งแต่เราเด็กๆเราก็เห็นนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบกลิ่นไอของล้านนานะคะ ขึ้นชั้น2ขึ้นชั้นอะไรคือดูได้นะคะ แต่ว่าเราขอดูข้างล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ
นี่สมัยก่อนเนี่ย
ฝีพายอะไรของเก่าสมัยก่อนนะคะ แล้วก็
อ่า
คือ บรรยากาศคือแบบดีมากนะคะ ขนาดเดินชมอยู่นะคะ แล้วก็ยังรู้สึกว่ามันเย็นมากๆเลยนะคะ
นี่ไง ที่ถ่ายแต่ก่อนเนี่ย
ผ่อนคลายนะคะ คือแบบไม่อยากออกนะคะ คือมีร้านอาหารก็จะมีทุกอย่างนะคะ มีกาแฟ มีเบเกอรี่มีขนม
อ่า
มีน้ำมี
นี่กาแลนี่เยอะ
ร้านลมเย็นนะคะ จะเป็นร้านอาหารแบบเป็นข้าวแกงนะคะถ้าใครผ่านไปผ่านมา
กาแลเก่า
อืม
น่าจะเห็นนะคะ
จำไม่ได้
จะมีป้ายใหญ่ๆเลยนะคะ
เก่ามาก
อันนี้ก็จะเป็นแบบที่เขาจัดเรียงนะคะ ของเก่านะคะ ของสะสมนะคะ ที่เราไม่เคยเห็นแล้วหรือเขาเลิกใช้ไปนานแล้วนะคะ เราก็ได้มาเห็นที่นี่นะคะ นี่เลยค่ะบรรยากาศ
โอ้รุ่นเกือบ100 กว่าปี เพราะว่า เราไม่เคยเห็น ว่าไม่ใช่ไม้ว่ะ
อันนี้ก็จะเดินออกมาข้างนอกนะคะอันนี้นะคะเป็นของสะสมที่เราดูผ่านไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะบ้านลมเย็นอนุรักษ์ของเก่านะคะ ก็ เป็นอะไรที่ แปลกตานะคะแล้วก็ยังมีคนที่อนุรักษ์อยู่นะคะ ก็เหมือนเราได้มาทานข้าวแล้วก็มาชมนะคะ
นี่ก็รู้ยัง
สิ่งของที่เราไม่เคยเห็นนะคะ
หมดแล้วเป็นทางออก
ประมาณนี้เลยนะคะ มีที่ให้เด็กเล่นมีที่ผ่อนคลายนะคะเหมือนแบบ อันนี้ก็จะเป็นรถสปอร์ตนะคะ รถสปอร์ตของทางน่าจะเป็นของ เจ้าของเขานะคะตั้งโชว์ไว้สวยๆนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบนอกนะคะก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะมาฝากนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะก็ มีของสวยๆงามๆมาให้ชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบการแกะสลักของเขานะคะที่สวยมากๆเลยเหมือนเอาท่อนไม้นะคะมาแกะสลัก
หน้าเป็นเต่าพญานาค มังกร ปลามังกร
เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เราที่เราเห็นประมาณนี้นะ เนี่ยมันจะสวย เป็นแบบ แกะสลักได้ละเอียดมากๆนะคะ
เรื่องแสง
อันนี้ก็จะเป็นโรงคั่วกาแฟนะคะ
ไม่หายาก
เป็นห้องน้ำนะคะนี่ห้องน้ำนะฝั่งหญิงแล้วก็ฝั่งชายนะคะ
อ๋อทางไม่ออก
บรรยากาศดีมากนะคะโอ้โหมันอยู่ในแบบ รีสอร์ทในป่าในอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ บรรยากาศดีนะคะอนุรักษ์แล้วก็ร่มรื่นมากๆนะคะเดินแบบรอบแล้วยังไม่ร้อนเลยนะคะต้นไม้เยอะมากๆเลย ก็อันนี้ก็จะเป็นทางออกนะคะแล้วก็ เพื่อนๆท่านใดที่มีรถไฟฟ้านะคะเขาก็มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะชาร์จแบตไปเดินเล่นเดินชิลๆกินข้าวนะคะมีของฝากที่ระลึกอะไรก็แล้วแต่นะคะเยอะแยะมากมายนะคะ
ต้นจิกเลย สวยมาก โอ้เย็นเลย ขนาดมีแดดแล้วเนี่ย
คือนั่งได้ทั้งวันคือไม่ร้อนแน่นอนนะคะไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดผ่านมาที่อุตรดิตถ์ก็ แวะได้นะคะเป็นร้านลมเย็นติดถนนเลยนะคะทางขึ้นจังหวัดน่านนะคะถ้าผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะคะอันนี้ก็เป็นที่นั่ง กินเบเกอรี่นะคะเป็นกินกาแฟนะคะจิบกาแฟเบาๆอากาศเย็นๆนะคะวันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะร้านอาหารลมเย็นนะคะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
โอ้หน้าดำ